หญิงก็ตั้งแต่คือฉันบอกมื้อนั่นล่ะที่ว่าพาดินแดนไปฉีดวัคซีนแม่นบ่ แล้วกลับมา มาซื้อตำป่า แล้วหลังร้านตำป่าเขาเจ้าก็สิเป็นร้านหมูกระทะแม่นบ่ ก็คือร้านเจนอยู่เขาสวนกวางน่ะ แล้วใดๆ คือเจ้าของร้านเขาก็เป็น FC ฉัน แล้วเพิ่นก็เลยฝากเนื้อย่างค่ะ มาสู่ญาติพี่น้องกิน เพิ่นก็บอกว่าเอามากินเด้อว่าซั่นว่า แล้วเพิ่นก็มักโตตุ่นแฮง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณร้านหมูกระทะร้านเจนเด้อ และนี่โตตุ่นนั่งถ่าบ่ไหวนี่ ทุบถ้วยทุบจานแล้วค่ะ ล่าสุดจานแตกหญิงเอ้ย แล้วใดๆ คือคลิปจานแตกเนี่ยฉันก็ลงคลิปเรียวไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแม่นบ่ มีดราม่าเสยค่ะ บางคนก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ ดูสิ แม่ยังนั่งหัวเราะได้เฉยเลย ทำไมไม่ดูลูกก่อน ทำไมไม่ช่วยลูกก่อน ไม่ใช่บาดมือลูกแล้วเหรอนั่น ว่าซั่นว่า เออ บ่แม่นว่าฉันบ่ดู ฉันก็ดู ฉันก็เบิ่งมันอยู่ ฉันก็เหลียวเบิ่งมันอยู่ แต่ว่าฉันขอหัวก่อน นี่ล่ะบอกแล้วค่ะ มีแม่เมื่อพร้อม ชีวิตติดดราม่าค่ะ มันก็บ่ได้เป็นหยัง มันก็บ่ได้บาด เดี๋ยวคันมันบาดมันก็สิฮ้อง มันก็สิไห้เองล่ะหญิง <laughs> เดี๋ยวจั่งค่อยเฮ็ดแผลให้มัน นี่ล่ะบอกแล้วดินแดนเดี๋ยวแม่ก็โตนะลูก มีลูกเมื่อพร้อมเห็นไหม เออนะ บ่ต้องห่วงดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณที่พากันเลี้ยงซอย แต่ว่าพวกฉันก็พากันเบิ่งอยู่ ก็บ่ได้ปล่อยปละละเลยกันขนาดนั้น แต่ว่า ณ ตอนนั้นน่ะ คือตอนที่มันแตกน่ะ ก็ฟ้าวหยิบออกจากมือนางเลย แต่ว่าวิดีโอมันทำเป็นสโลว์ไง มันทำเป็นช้าไง มันก็เลยคือจั่งแบบว่าคือปล่อยให้ลูกเล่นจั่งซี้นะ แล้วอีกอย่างวิดีโอมันเฮ็ดซ้ำไปซ้ำมา พวกเธอฮู้จักคำว่าเอฟเฟกต์บ่ เอฟเฟกต์วิดีโอบ่ <laughs> ก็อย่าฟ้าวดราม่าหลาย เบิ่งคลิปเพื่อความบันเทิงเด้อจ้าเด้อ และนี่เห็นบ่ จานกระเบื้องแตกไปแล้วแม่นบ่ ณ ตอนนี้ก็มานั่งทุบจานสแตนเลสค่ะ สมาชิกที่กันกินหมูกระทะมื้อนี้ก็สิมีแม่ย่า มีย่าป่น มีย่าสัน แล้วก็แฟนย่าสัน แล้วก็ฉัน อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ แล้วก็น้องมิว แล้วก็พ่อปู่ แล้วก็ดินแดน และอยากสิบอกว่าดินแดนนี่ป่วนแฮง กินหมูกระทะมื้อนี้ก็ต้องฟ้าวกินตะเวียงตะเว็นเด้ เพราะว่าหยัง ตี 2 ทุ่มฉันก็ต้องฟ้าวขึ้นมาเฮ็ดงานค่ะ มาไลฟ์สด ยายต้องไลฟ์ซุมื้อเลยบ่ แม่น ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเฮ็ดงานทั้งเบิดของฉันน่ะนะ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้าค่ะ FC หลายคนก็บอกว่ายายแต่งหน้าให้ข่อยเบิ่งก่อน โอเค ก่อนที่จะแต่งหน้าเราก็ต้องเตรียมผิวก่อน เราก็จะมาทาผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดเด้อ อันดับแรกก็ต้องใช้น้ำตบ น้ำตบจะเป็นตัวเตรียมผิว จะเป็นตัวเปิดผิว ดีท็อกผิว จากนั้นก็ต้องใช้เซรั่มจ้ะ เซรั่มจะลดรอยดำรอยแดงของสิว และตัวที่ใช้อยู่นี่ก็คือครีมจ้า ครีมจะช่วยบำรุงภายนอกหน้านุ่มกระจ่างใส แล้วตัวหัวปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นฟลูอิดบำรุงแบบล้ำลึกจ้า บำรุงเข้าสู่ชั้นใต้ผิว กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิว หลังจากนั้นเราก็จะทาครีมรอบดวงตา อันนี้แหละก็ทาไปรอบๆดวงตา พอแต่ทาครีมทั้งเบิดทุกตัวแล้วแม่นบ่ เราก็จะทาครีมกันแดดจ้า ครีมกันแดดเฮาก็สิใช้ของผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดนั่นล่ะ มี SPF 50 PA บวกๆๆ ลืมไป อันน้ำตบขวดแดงๆนั่นน่ะก็สิใช้หลังน้ำตบขวดสีขาวเด้อ <laughs> ฉันลืมเว้า เอาเฮ็ดจั่งใดได้ก็อ้ายก้อนแก้วก้อนคำมันเฮ็ดภาพแบบว่าเร็วเนาะ จากนั้นเราก็จะมาแต่งหน้าค่ะ พาเลตแต่งหน้าครบจบในอันเดียวก็คือของศิวนาค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาปัดแก้มก่อน ปัดให้มันแดงอ่องต่องเหมือนดากลิงเลยนะ จากนั้นเฮาก็สิทาแป้งค่ะ แป้งตลับฉันก็จะใช้ของออร่าลิสเบอร์ 1 กับแป้งตลับของแม่เจนนี่นั่นละ หลังจากนั้นก็จะมาขีดคิ้วค่ะ เฮาต้องระลึกไว้ว่าคิ้วเฮาต้องคือฮวงกะคุ แล้วเราก็จะมาทาโบกตาค่ะ ก็สิใช้สองสีนั่นละ ก็สิทาไปรอบๆโบกตาเลย มันก็จะเป็นการรองพื้นโบกตาน่ะนะ แล้วเฮาก็สิใส่อีกสีหนึ่งค่ะ ทาไปหม่องนี้เด้อ หม่องปลายๆหัวตา เอาจริงๆ สเต็ปการแต่งหน้าก็ตามที่เห็นนั่นแหละหญิง หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่มือปาดค่ะ ก็จิ้มตรงนั่นล่ะ จิ้มตรงสีนั่นไปเลยค่ะ พอปาดเสร็จแล้วแม่นบ่ เราก็จะมาทำดอลลี่อายค่ะ ก็สิทาไปแบบนี้เลย ก็สิใส่มือคือเก่า ยายเจ้าคือเลิศแท้ เจ้าคือบ่ใส่แป้งบ่ บางทีฉันก็มักง่ายเกินไปเด้หญิง หลังจากนั้นเราก็จะเอาแปรงปัดหางตา จะทำให้มันเหมือนอายไลเนอร์จังซี้นะ ยังบ่ทันได้แล้วเด้บัดนี้ เฮาก็สินี่ค่ะ เราก็จะใช้อันนี้ค่ะ มาไฮไลท์เด้อ เราก็จะงัดดั้งให้มันพุ่งทะยานไปถึงบนฟ้าเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่มีดั้งก็ตาม <laughs> หลังจากไฮไลท์แล้วเราก็จะมาคอนทัวร์ บอกแล้วค่ะ พาเลตการแต่งหน้าศิวนาเบอร์ 01 อันนี้ครบจบในหนึ่งเดียวค่ะ มีทั้งแบบว่าทาโบกตงโบกตา บัตรสะองบัตรสะออน งัดดั้ง ไฮไลท์ มีเบิด จากนั้นเราก็จะมาทาลิปสติกของลอรีอัล นี่แค่นี้เลย สเต็ปการแต่งหน้าของฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเรา แต่งหน้าติดทนนานทั้งวันแล้วนี่ แม่นหยังนี่ ตื่นขึ้นมาก็มาไห้คือเก่าอีกแล้ว จะมันเป็นตาตีซะ แล้วก็ไห้แค่นาทีเดียวเด้หญิง แล้วก็ตั้งสติได้ แล้วก็นั่งโคโมอยู่แบบนี้ หลานชายพวกเธอนี่ โอ้ย มาเด้อ ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงก็มาเอาไปเลี้ยงเด้อ ปากยากปากเปียก เว้ายากคักแน่ หลังจากนั้นก็ตัดมาที่ครัวบ้านๆ ง่ายๆ สไตล์คุณนายชมพูนุชเหมือนเดิม มื้อนี้แม่ย่าก็สิแกงหน่อไม้ค่ะ แกงแบบลาวๆ เด้ ใส่เห็ดเผิ้งขม หน่อไม้ก็สิเป็นหน่อไร่บ้านเฮาเด้หญิง อยากสิบอกว่า อุ้ย แกงหวานบักคัก นี่ครับ พอตะตื่นแล้ว ตัวตุ่นก็อยากออกไปเฉิดฉายทางนอกเด้ครับ นี่อยากออกไป อยากออกไปหาเที่ยวแล้ว คิดเบิ่งเด้อ ขนาดย่างบ่ทันได้ได้ ย่างบ่ทันได้แข็ง มันยังขนาดนี้ ฉันบ่อยากคิดเลยว่าถ้าย่างได้นี่หญิงเอ้ย บ่สนะแต่สินำคุบ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ข้าวเช้าของเฮาค่ะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด หญิงอยากสิบอกว่าเห็ดเผิ้งขมมีแต่ดอกใหญ่ๆ อุ้ย กินเข้าไปนี่ฟินบักคักค่ะ มันกรุบๆ ดีแล้วมันบ่ขมปานใดแหม เห็ดเผิ้งขมอันนี้ แล้วก็สิมีทอดซี่โครงหมู แล้วก็เหลือต้มไข่ของน้องหมิวมื้อเช้านั่นล่ะ ของหวานที่ขาดบ่ได้ในครัวเรือนของเฮาทุกมื้อนี้ก็คือบักเขียบค่ะ เพราะว่าเก็บมาได้ซุมื้อเนาะ พอแต่กินข้าวเช้าแล้วแม่นบ่ ก็เอาตัวตุ่นไว้นำแม่ย่า มื้อนี้เฮาก็สิเอาพี่เฉาก๊วยออกโรงเด้ เพราะว่าหยังติ วันนี้เราก็จะไปที่ขนส่งกุมภวาปี ก็สิไปต่อภาษี พรบ รถทั้งสองคันนั่นล่ะ แต่ว่าเราต้องเอาพี่เฉาก๊วยไปนะ เพราะว่าอะไรวะติ พี่เฉาก๊วยเกิน 7 ปีแล้วจ้า ต้องไปตรวจสภาพ พอดีแม่นบ่ พอดีหยังวะติ ใบขับขี่ฉันก็สิ้นพอดีค่ะ เกือบสิเบิดอายุ อีก 3-4 มื้อหนึ่ง ไคตัวอบรมออนไลน์ทันนะ <laughs> จากนั้นเราก็จะมาถ่ายบัตรประชาชน โอ้แม่น ทำใบขับขี่ใหม่ค่ะ มาฮอดแม่นบ่ พนักงานถามว่าจั่งใดฮู้บ่ ลูกค้ามีประวัติการเป็นโรคลมชักไหมคะ ฉันก็เลยบอกว่าไม่มีค่ะ มีแต่ซักอยู่หน้าฮ้านเวลาเมาเหล้า <laughs> พนักงานหัวเราะฉันว่าซั่น อยากสิบอกว่าธุระมื้อนี้เฮาแล้วเร็วแฮงค่ะ เพราะว่าเฮาไปขนส่งมื้อนี้เฮาก็จองคิวไว้เรียบร้อยแล้วนะนะ เวลา 10 โมงก็จะกลับมาหาตัวตุ่นเหมือนเดิมครับ